โยหวัดดีวัยรุ่นนะอัปเดตรถเข้าใหม่กับ X-SERIES สายแบก
หึเอียงใส่แบบ
<laughs> งงอีกแล้ว
เออแต่ละคลิปนี่เนาะ
<laughs> อดีตเขาเคยแบกมาก่อน
แบกอะไรพี่
ทั้งแบกทั้งหาม
อ่า
แบกของไปขายแต่วันนี้เศรษฐกิจไปไม่รอด
ครับ ครับ
สุดท้าย แบกไม่ไหวจริงๆ
ครับ
กับค่างวด เลยต้องคืน <laughs> สายแบกเมื่อนี่สายแบก
สายแบก
อดีตเขาเคยแบกมาก่อน
ครับผม
แบกของไปขายมาเห็นไหม
โอ
เห็นว่าเห็นห้อยตอคอกบ่
้ ครับผม
เออก็อ้ายก็เรียนมา X-SERIES สายแบก
สายแบก โอ
เออ
้
แบกไม่ไหวจริงๆวันนี้
ครับผม
สุดท้าย นะเลิกแบกยกคอกออก
ครับ
แล้วก็ยังยึดอยู่
ยังยึดอยู่
เพราะว่าแบกค่างวดไม่ไหว
ไม่ไหว โอ้ยชีวิต
ชีวิตเงินมันไม่เท่ากัน
ครับผม
นะชีวิตอย่าไปท้อ
อืม
ถึงเราจะยึดนะถึงเขาจะยึดนะ
อืม เดี๋ยวเราซื้อใหม่
เราก็ซื้อใหม่
ครับ
<laughs> โอเควะ
โอเค
หาคนอื่นมาซื้อแทนอ้าว
แม่นครับ
X-SERIES เข้าใหม่ปี 2021 ครับ โอ้ยแบกได้แป๊บเดียวเองแบกได้ปีเดียวเองคันนี้ไม่ 30,000 โล
อืม
นะ
มันต้องซื้อสีแดงไง
ทำไม
เลือดนักสู้
<laughs> ไม่เกี่ยวแล้วสีแดงก็ยึดเต็มเลย
ไม่เกี่ยวเหรอ อ๋อ
แห้งยึดดีเลย
สีไหนก็ไม่เกี่ยว อ๋อ
อ้าวกับ X-SERIES สายแบกไม่ 30,000 โล แบกแค่ 30,000 โล
ครับ
สุดท้ายแบกไม่ไหวจริงๆกับค่างวดวันนี้นะเป็นมือสองนะครับฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอน
อืม
รถไม่ได้บรรทุกแบบใส่คอกอย่าง6สั้นนะแต่เป็นคอกสแตนเลสสั้นๆขายของตลาดนัด
ครับผม มึงโม่แม่งโม่
แม่งคีโมมา
แม่งโม่มาเลย
แม่งคีโมมาตอมหัวกูเลย
เออ มึงโม่หลายนี่ดิ
เอาเดินมาดักโอเคโอเคโอเค
อย่าโม้เยอะพี่
พี่บอกแล้วว่าอย่าแบก
ครับ
เห็นไหมแบกไม่ไหวต้องเลยยกคอกลง
ครับ
นะ ดูหอยยกล็อก
เออ
หอยยกคอกลงแล้วไม่ยกธรรมดาแทนที่มึงจะถอดตรงนี้ออก
ครับ
มึงก็เดินเอาเลื่อยตัดเหล็กมาตัด
เลื่อยตัด บอแล้วก็ยังพอได้ขาย
อ๋อ
ขายพอได้ขายแห้ง
เหรอ
2,000 3,000ก็ยังดีตัว
ก่อนจะยึดถอดข้อขายเลย
เมียนพอได้ตั้งเนื้อตั้งตัวอีก
โอเค
มีทุนอีก 2,000 3,000
ไม่ระหว่าง เอาปัญแจมาถอด
ครับ
แล้วก็ยก liner
ขายไลเนอร์ไปด้วย
ไม่เอาระหว่างเอากุญแจมาถอดยก liner ขันน็อตออก
ครับ
กับเอาเลื่อยตัดเหล็ก
เสียกระบะเลย
นี่เสียกันมาแต่ใช้เลื่อยตัดเหล็กตัด
อืม
แต่ถ้าเป็นพี่แต่ถ้าเป็นพี่นะ
ครับ
พี่ก็จะตัดเหมือนกัน
พูดทำไม
ไวไงไวเอาดูก็เดี๋ยวรถกัน
ไม่จังหวะไฟแนนซ์จะมาแล้วไง
โอ้ไปนั่นจะมา
ไฟแนนซ์จะมาแล้ว เขาโทรบอกว่ากำลังจะเข้าไปเอานะ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนึกออกแล้วกูต้องมีค่าน้ำมันแล้ววะ
รถสวยนะ ที่สวยหน้าเดิมทางเดิม แบกได้ไม่เยอะ
อืม
สุดท้าย แพ้
แพ้แพ้
ค่างวด <laughs> อ้าวฟรีดาวน์นะออกรถ0 บาทบัตรประชาชนใบเดียวนะปีแรกผ่อน 7,500 บาทปีที่2ผ่อน 10,000 หน่อยๆนะออกรถ0 บาทบัตรประชาชนใบเดียวครับนี่เลยครับพี่น้องออกรถมันคือเรื่องง่ายนะไอเสียไม่ได้พูดดูถูกหรือว่าคนที่แบบไปไม่รอดตลอดรอดฝั่งนะที่ไอพูดนะไออยากจะให้สะท้อนว่าการจะซื้อรถสักคันเนี่ยคุณควรที่จะ วางแผนการใช้ชีวิตให้ดีนะไอ้ไม่ได้แบบมาล่อเลียนแบบตลกโปกห้าเลยไม่ได้แบบล่อเลียนหรือว่าดูถูกนะคนที่แบบไปบ่ไหวแต่ไออยากพูดนะให้สะท้อนให้เขาได้การวางแผนในการซื้อรถนะว่าเอ้ยมึงไม่ได้แบบ สักแต่ว่าเอาอย่างเดียวนะเว้ยเฮ้ยนะการซื้อรถออกมาเนี่ยคันนึงเนี่ยมันผ่อน
อืม
6-7 ปีเนี่ยควรที่จะวางแผนนะว่า แต่ละเดือนเงินเดือนจากบาทเหลือกินจากบาทเหลือเก็บเหลือบาทเหลือใส่จากบาทเหลือลงทุนเหลือค่าขายโมเมนต์ว่า
อืม
เงินเดือน 12,000 ค่างวดกระป๋าไปแล้ว ชนเงินเดือนแล้วมึงสิกินหยังใช่ไหมวะ ลูกเต้าป่วยพ่อแม่ป่วยนะมึงเสียเงินได้ไปให้พ่อให้แม่ดูแลเขาแม่นบ่มันสุดท้ายมันก็ไปบ่รอดเพราะว่า
แม่นครับ อืม
เขาต้องวางแผนตามชีวิตจริงอย่ามักเวอร์หรือว่ามัก เกินกว่าเหตุอย่าไปหนาใหญ่นะคันเงินในกระเป๋ามาหนาก็อย่าหนาใหญ่คือยังคนที่มีครับพี่น้องค่อยๆเก็บหอมรอมริบไปนะอย่าเกินกำลังเจ้าของแม่นบ่
แม่นครับ
โอเคเดี๋ยวอ้ายจะ หุ้มผ้าหลวง <laughs> บวชแล้ว
บวชแล้ว สิบวชแล้ว
อยากให้พี่น้องวางแผนการใช้ชีวิตให้ดีบ่ไปซื้อรถซื้อเรือซื้อเครื่องบิน
อืม
นะอันนี้ก็บอกจนท่านนายกด้วยว่าไอเรือดำน้ำมึงซื้อมาได้ไงซื้อบ่มีเครื่องกูซื้อมาได้ไง
รัฐบาล อ่า ครับ
มึงฮะ
ให้พิธาไปประมูลขายต่อซะ
มึงซื้อมาได้ไงเนี่ยซื้อมาได้ไงซื้อไม่มีเครื่อง
แล้วไม่จอด
<laughs> โอ้ ซื้อจอดเห็นไหม ก็อย่างพี่น้องก็เราต้องวางแผนในการใช้ชีวิตดีๆ นะอยากให้ทุกคนออกไปทำมาหากินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้การออกมันคือเรื่องง่ายแต่การที่เราจะพามันไปตลอดรอดฝั่งอ่ะอันเนี้ยคือสำคัญฝากพี่น้อง คิดสักนิดนึง
อืม
นะอ้าว ออกรถ0 บาทบัตรประชาชนใบเดียวแชร์ไปไวสรุนแก้ว